เฮ้ยโทรศัพท์ของกลางเหมือนกับคดีนู้นเลยเว้ย รุ่นยอด
มวลชนครับเชิญ
ซึ่งรับทวงหนี้นะครับ ก็บริษัทที่รับทวงหนี้ครับเป็นบริษัท Maximum Collection จำกัด มีพนักงานตามชาร์ตนี้ครับ ทั้งหมดนี้คือผู้ที่ทำการโทรไปหาผู้เสียหาย ซึ่งเป็นผู้มีหนี้ตามบัตรเครดิตตามไฟแนนซ์ต่างๆนะครับ จากนั้นก็ข่มขู่แล้วก็แสดงตัวเป็นเจ้าพนักงานเป็นบุคคลต่างๆเป็นอื่นๆอีกหลายอย่างครับ เพื่อให้ผู้เสียหายได้โอนเงินเข้าบัญชีตัวเองหมดนะครับ ขณะนี้ผู้เสียหายกำลังเดินทางไปแจ้งความที่สน.บางมดครับ รายชื่อก็ หลายร้อยคนครับ
ก็ฝากสื่อมวลชนนะครับหลอกลวงนะขอให้รีบมาแจ้งความนะครับรีบมาแจ้งความนะครับอันที่สอง
หมื่นสองพันหกร้อยสามสิบหกบาทค่ะ
เขาโทรมาหลอกยังไง
คือเขาโทรไปหาผู้ใหญ่บ้านค่ะ ทางต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดนี่โดนด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
มาด้วยกัน คนละลายแล้วเราโดนเท่าไหร่บอกดิ
นี่ก็โดน
ผมโดนไปหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหกบาท
ก็ต้องเตือนนะฮะเตือนนะแล้วเชื่อว่าหลายๆคนก็โดนโทรศัพท์แบบนี้แล้วก็ไปหลงเชื่อ นะครับเพราะนั้น